อืม ก็ปล่อยมาละกับเพลง Comeback ครั้งแรก และเป็น Comeback ที่ถือว่าเป็นสมาชิกครบองค์ประชุมของ
ครบ
สามเอส อ่ะฮะ กับเพลง Girl Never Die
Can't deny, never die. Higher now, can't deny, never die. 다시 해보자. Higher now, can't deny, never die.
ก็ตอนแรกว่าจะอ่านวันอื่นนะ เพราะแว่นหักก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วอยากฟังที่ผายเลยกะจะเก็บไว้ฟังทำตอนทำ react ไง
เรียกเรียกว่าไม่ real time แต่ว่าก็ก็
ก็เรียววันอยู่
หลังจากเออก็ real one ก็หลังจากปล่อยได้ไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็ทำเลย
อืม ตามตามไอจีก็ล้นแล้วนะสิบสองอ่ะ
ถือว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์วง K-pop เลยก็ได้นะ คิดว่า
อืม ใช่
เยอะเยอะเยอะสุดละเยอะสุดละแบบไม่นับ unit ใดๆนะ
อ่า อันนี้ก็เหมือนจะเป็นอัลบั้มเต็มด้วยมั้ง ก็ประมาณนี้ เพิ่งเจอไปเมื่อวันนั้นน่ะ
เออ
นั่นแหละ ไปตามวอล์ก
ก็นั่นแหละ ก็อยากเห็นตัวจริงก็ไปดู vlog เราได้ เราแปะไว้ให้นี่
อืม อืม
ขายของสักหน่อยอ่ะไปดูเลยดีกว่าเดี๋ยวเสียเวลา
ไป เปิดด้วย เอส หนึ่ง นะ เชี่ย โซยอนสวยสัตว์
ลายเส้น
ลายเส้นสามเอสอะลาลานะ เชี่ยแต่แม่งซีนนี้สวยมากเลย เต้นรวมเมื่อกี้
นี่เห็นน้องกินกินน้ำแล้วหิวน้ำเลยวะคอแห้งพอดีเลย
นี่มันซูมินเด็กขี้วายนี่หว่านึกถึง เอ็ม วี Rising เลย
비켜봐봐 비켜 핑계는 우린 본질 속에 진주가 될래. 꿈의 난이도 좀 더 난 높일게. 이것도 시련 다듬어 내가 될게. 이제 조금 알겠어 왜 나 힘들게 울게 만든 건지. Hold me close, I broke myself.
นี่จะชอบอ่ะ อันน่ะ ชอบกิมมิกเมื่อกี้นะมึงเห็นไอ้เมื่อกี้ว่าซีนสองซอยอนอะ
อืม
ก็คือซอยอนแรกกับซอยอนท้าย
อืม
หลายคนน่าจะเคยเห็นคลิปเต้น พี ดับเบิลยู ซอนลินนี่คนเอาไปแซะกันนะแต่ไอ้แค่นี้คนละเรื่องละตอนนั้นเขาจะไม่ได้ฝึกเท่าไหร่แต่นี่คนละเรื่องเลย
โอ้โห ไอ้เหี้ยดูใช้ดูใช้กล้องดิ ล้นเฟรมอ่ะต้องต้องวายออก
อืม อันนี้เอ็กตูมา
อีกาจริงไหมเนี่ย
ปลอมเด็
อ๋อโอเค
ถือว่ารักษาลายเส้น สามเอส ไว้ได้ ดีและดีมากด้วยกูชอบนะเพลงเนี้ย อันนี้ส่วนตัวว่าค่อนข้างชอบ ส่วน เอ็ม วี ของเจเดนมันแนวๆนี้อยู่ละชินละ
ลึกๆหน่อยลึกๆ
อืม
ตีความ ก็ส่วนตัวของผมนะเพลงมันดีอะเพลงดี เป็นเพลงที่ดีแบบว่า ดนตรีทำนองการร้องดีหมดแต่ว่าคิดว่าไม่ปัง
อืม
ไม่ปังเท่าอ่ะไม่ไม่ปังเท่าพวก Rising อะไรพวกนั้นไม่ไม่ปังเท่าแน่นอนเพราะว่าเพลงมัน
ธรรมดาเรียบ
ไม่มีเออมันไม่มันไม่แบบว่าไม่ทำให้คนหายไม่ทำให้แบบว่า ทำให้เออมันเป็นเพลงที่ฟังเฉยๆอ่ะเป็นเพลงที่ทำฟังเฉยๆฟิลที่ไม่ได้แบบว่าเอาปังเอาติดตลาดอะไรขนาดนั้นนะเออ
ๆอืม
แต่เพลงดีแต่เพลงอ่ะดีดีเลย แต่ว่านั่นแหละไม่ได้ไม่น่าจะปังอะไรแบบปุ้มอะไรขนาดนั้น แต่ก็ เป็นการเปิดตัวที่ว้าวเพราะว่า การถ่ายทำการนู่นนี่นั่นอ่ะค่อนข้างจะวุ่นวายนะยี่สิบสี่คน
อืมก็เลยเลือกที่เป็นซีนรวมๆไปเลยแบบไม่ไม่ได้มีเขาเรียกใน beauty shot อะแบบว่าช็อตเดี่ยวอะไรเยอะขนาดนั้นอะส่วนใหญ่ก็จะแบบซีนรวมๆไปเลยเพราะมันเยอะเกิน
ใช่ ก็เล่าเล่าเป็น story แทนไปเลยไม่ได้เล่าแบบเป็นเป็นซีนเป็นช็อตคนคนไปอะไรอย่างนี้เล่าเป็น story ไปเลย
อืม
แล้วก็พวก line up ในการร้องอ่ะไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้ร้องครบยี่สิบสี่คนหรือเปล่า
อ่าน่าจะครบแต่ก็อาจจะแบบ
ผสานเสียงหน่อย
อาจจะแบบเหมือนท่อนแบบอา
แบบ ท่อนหนึ่งสามคน
เอ่อท่อนท่อนหนึ่งก็แบ่งคำไปในคนนี้ท่อนครึ่งครึ่งคำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนเหมือนตอนไอเจอที่ตอนนั้นมันสิบสองคนใช่ไหมก็มันอย่างน้อยมันหารครึ่งอันเนี้ยก็ขนาดตอนนั้นยังแบบยังแบ่งเป็นอ่าคอรัสและ
อ๋อ
ad-lib อะไรไปเลยอย่างอีเก้าเงี้ย
อืม
ก็คงประมาณนั้นแหละแต่อาจจะแบบได้เป็นคนละคำสองคำในท่อนเดียวอะไรเงี้ย
แต่อันนั้นมันชัดไงที่สิบสองคนแล้วมันไล่ตามลำดับการเดบิวต์
ใช่ อันนี้ก็
ลำดับการแข่งอะ
คิดว่าน่าจะคงประมาณนั้นแหละแบบแบบได้ทุกคนแล้วก็เพราะมันไม่ให้ร้องเลยก็น่าเกลียดเกินก็คงร้องทุกคนแหละ
ไม่น่าได้ร้องแบบเป็นท่อนแยกแบบว่าคนหนึ่งจะได้ท่อนหนึ่งอะไรไม่ไม่น่าขนาดนั้นเพราะคนมันเยอะ
ใช่ใช่ ก็คือคนหนึ่งคำสองคำมาต่อท่อนนะ
ก็มันมี stage เปิดตัวปะใช่ไหม
มีมีอืมก็เห็นว่าวันนี้ก็เห็นว่าครูพิพัฒน์มีส่วนร่วมในเพลงเยอะอยู่จำไม่ได้ละ
ทั้งแต่งเพลงกับใดๆเอ่ย
เอออืมก็นั่นแหละรวมๆก็คือส่วนตัวยังชอบ Generation มากกว่า
อืม
อ่าส่วน เอ็ม วี อ่ะสวยสไตล์เจเดนแหละ ยิ่งไอตอนแปรแถวที่เต้นแบบแปรแถวเหมือนชุดสีน้ำออกน้ำตาลน้ำตาลนั่นแหละอันนั้นคือสวยดินึกถึงไอ teaser Fiesta ของไอจีเลยแบบว่าตอนตอนนั้นชมว่าการใช้มือใช้ท่าทางอะสวยมากเลยอันนี้ก็สวยเหมือนกันให้ระดับเดียวกันในความชอบอะก็ประมาณเนี้ย
อืม ก็ประมาณนี้ก็นะตัวจริงน้องค่อนข้างสวยน่ารัก
เกินไป
คือตัวตัวจริงก็ค่อนข้าง visual อยู่นะ
อืม
บอกบอกเลยว่าตัวจริง visual มากไม่ไม่ไม่ธรรมดาอะวงเนี้ย
อืม
อืมตาถึงมากที่คัดเด็กมาอยู่ค่ายตาถึงตาถึงก็ความสามารถเราก็ต้องดูดูกันต่อไปแต่คิดว่าทุกคนก็เก่งในแบบของของตัวเองเนาะ
อ่าฮะ ก็ดูจากลายซิงค์เต้นรวมแล้วก็โอเคนะพร้อมกันดีโอเคก็ประมาณนี้เพลงเพลงฟังมันเพลงเพลงฟังได้สไตล์สามเมตรอยู่แล้วอะลายเส้นมันชัดเจน
อืม ครับ ถ้า ใครชอบสไตล์เพลงเจเดนอะ
เออ
ก็ฟังได้แต่ว่ามันก็ไม่คงคงคิดในใจว่าคงไม่มีอะไรนี่หว่าอะไรมันก็เป็นเพลงฟังอ่ะ
ก็แล้วแต่รสนิยมกันไป
อืม
ก็ประมาณนี้ก็เจอกันคลิปหน้า
ครับผม
ไปตบแยก